บุญเหลือ สวัสดีแม่อ้อยหน่อย สวัสดีครับหน่อยแล้ว
ครับก่อนเลยสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมกันแล้ว
ยา6 มัด
ครับเดี๋ยวแล้วครับผมกันแล้ว
เดี๋ยวกัน
สวัสดีครับ
บุญเหลือพูดเดี๋ยวยังไม่ได้อัดคลิปเลย
สวัสดีครับกันแล้ว
บุญเหลือขอบคุณแม่อ้อย โอ้
ครับ
ขอบคุณครับแม่อ้อยครับ
ครับ
เมตตายาให้บุญเหลือครับผมกราบขอบพระคุณสาธุขอบคุณแม่อ้อยค่ะ บุญบารมีช้างคุ้มครองค่ะขอบคุณแม่อ้อยนะคะ
สวัสดีครับ
ให้คุณแม่มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ มีคะแนนล้นเหลือนะคะแม่อ้อยกราบขอบพระคุณค่ะ
ได้มาไปเลย
โยนให้หมดเลย6 มัด เดี๋ยวนะคะรถเอายาเนี่ยบุญเหลือมาแล้วนะคะ6 มัด
ครับผมมัดครับ
โยนไว้เลยครบยัง
ยังไงดิชายทุ่งเนี่ย
ครับผม
ไอ้ เราละ ด่าไปเองเลย
เป็นไรท้องเสีย
เดี๋ยวยืดล่างไง
ท้องปลาบุญเหลือจะถ่ายท้อง ถ่ายท้องยืดร่างจะโตเป็นหนุ่มนะคะ ควานบอก บุญเหลือจะถ่ายท้องแล้ว
จะยืดร่าง
บุญเหลือจะยืดร่างโตเป็นหนุ่ม นาศึกบางดูนกี่
ดูแล้วครับ
นะกลัวแน่บอก
แต่ปิดไหม
เขาอยู่นี่เหรอ
กีแกลงให้ตุลาออนเอาหัดกอไปเดียงหัดกอบุญเรือนกอ
เขาอยู่ไหนฮะ
กูเนี่ย
สุน่าเหรอ
กูเรากู รัด
อ๋อ
แต่ไป ลงไปเอารัตนะนะ
อ๋อ
รัตนะทุกไงเลย
อ้วนนะบุญเหลือแหละ
ปกติอาจารย์ก็ได้เลยพี่น้อง
ควานบอกว่าบุญเหลือจะถ่ายท้องนะคะ จะยืดร่าง
ซึม
กินดินบ่ คิดถึงร้านไหมเหลือ บุญเหลือปูดปูด
มันมีน้ำห้อยวะ
เมตตาเพิ่มเติมได้นะคะ ไปแล้วนะคะคุณแม่ กราบขอบพระคุณแม่อ้อยค่ะหล่อเหมือนเดิม นิสัยก็เหมือนเดิมนะคะเฟี้ยวฟ้าเหมือนเดิม ใช่ไหมเหลือ หล่อเหมือนเดิม เฟี้ยวฟ้าเหมือนเดิมนะคะ แต่อ้วน
เราเป็นมุดโบนะ ใส่เราละงานที่เองทุกวันนี้
เพิ่มเติมได้นะคะคุณแม่ไปต่อแล้วนะไป พะเนียดช้างชรากันค่ะแม่ ไปก่อนเด้อควาน
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับบิลลี่บอกว่าอยากได้หญ้าอีก
อยากได้หญ้าครับผม
ถ่ายท้องกินหญ้าได้ใช่ไหม
กินหญ้าได้ครับ
กินได้อยู่นะคะคุณแม่แต่เขายังไม่ได้ถ่ายดีหรอก แบบเป็นขวัญว่ากินดินมาเหมือนจะถ่ายท้อง
ครับเริ่มกินดินตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เริ่มกินดินตั้งแต่เมื่อวาน ไปต่อ
ครับ
ขอบคุณครับผม นี่นะคะกุฏิของ พ่อของปอปออยู่นี่นะตาลอยสาลางาม อยู่นี่10 กว่าปีแล้วตาลอย วันนี้ตาลอยมาให้โชคลูกหลานหน่อยเด้อตาเด้อ เดี๋ยวปิดหน้าจอให้เรียบร้อย สายชาติมันหักคาอยู่แล้ว ไปต่อนะคะไปพะเนียด แล้วก็